สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอ พระคาถาเสือตะปบทรัพย์ หรืออีกชื่อหนึ่งคือพระคาถาบูชาพญาเสือ ตำรับของวัดพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ พระธาตุช่อแฮเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่ และเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผู้เกิดปีขาล องค์พระธาตุเป็นเจดีย์ศิลปะลานนาทรงแปดเหลี่ยม บุด้วยทองจังโก และตามตำนานเล่าว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าลิไทยแห่งกรุงสุโขทัย เพื่อใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และตามคติความเชื่อที่ว่าพระธาตุช่อแฮเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้เกิดปีขาล ทำให้วัตถุมงคลของทางวัดก็จะมีส่วนในการจัดสร้างเป็นรูปเหมือนของพญาเสือ และมีคติความเชื่อที่ว่า จะเสริมอำนาจบารมีมีเมตตามหานิยม หากินคล่องไม่ฝืดเคือง ป้องกันพยันตรายต่างๆให้แคล้วคลาดปลอดภัย ในการที่ท่านจะท่องว่าพระคาถาเสือตะปบทรัพย์ ขอให้ท่านตั้งสมาธิจิตให้มั่น ระลึกถึงพระคุณบิดามารดา ระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ และรำลึกถึงบารมีองค์เทพเทวาที่สถิตอยู่ในองค์พระธาตุช่อแฮ จากนั้นตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และว่าต่อด้วยคาถาเสือตะปบทรัพย์เก้าจบ นะโมพุทธายะ กุรุสุกุรุสุกุกุสุกุกุรุกุกุรุสุนะมะพะทะโสมาเรสะ นะโมพุทธายะ กุรุสุกุรุสุกุกุสุกุกุรุกุกุรุสุนะมะพะทะโสมาเรสะ นะโมพุทธายะ กุรุสุกุรุสุกุกุสุกุกุรุกุกุรุสุนะมะพะทะโสมาเรสะ นะโมพุทธายะ กุรุสุกุ ลุสุกุกุ สุกุกุรุ กุกุรุสุ นะมะพะทะโสมาเรสะ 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 ในการที่ท่านจะท่องว่าพระคาถาใด ให้สำลิดผลเป็นมงคลต่อตัวท่าน ท่านจะต้องมีความเชื่อถือศรัทธาในพระคาถานั้นอย่างแน่วแน่ และหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ทำคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ ความโชคดี ความดวงดี สิ่งที่ท่านหวังก็จะสมประสงค์ดังที่ท่านต้องการอย่างแน่นอน การนำเสนอพระคาถานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์อื่นๆ เป็นแนวทางในการสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิต การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม ตลอดจนถึงการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซี และการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ